Hi สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ที พี เค Tomioka Pingkung นั่นเอง วันนี้นะครับผมก็จะมาทำรูบิกให้เป็นธงของประเทศต่างๆ อี พี ที่ห้านะครับ ก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ ถ้าคุณพร้อมแล้ว เข้าสู่เนื้อหากันเลย
สำหรับ
อี พี ที่ห้านะครับ ผมก็จะทำธงของประเทศบังกลาเทศนั่นเอง ธงของบังกลาเทศ ตรงกลาง ไม่เชิงตรงกลางนี่ เกือบ เกือบตรงกลางอ่ะ จะเป็นสีแดง แล้วล้อมรอบไปด้วยสีเขียว เพราะฉะนั้นสีที่เราเล่นก็คือ สีเขียวต้องอยู่ด้านหน้า สีแดงต้องอยู่ด้านบน วิธีการทำนะครับ ก็จะเหมือนประเทศญี่ปุ่นกับเวียดนามเลยก็กลางขึ้น สองบนขวา กลางขึ้น สองบนขวา ทำไปแปดรอบนะครับ อ่า ได้แล้ว คลิปผมนะครับจะลงทุกวันจันทร์และพฤหัสนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบา
อิโนชิไน
ย